คิงสโร
ได้คิงสโร
ด่านใหม่อีกแล้ว ปรับตัวไม่ทัน
ด่านเดิม
ด่านเดิม
ด่านเดิมแค่เปลี่ยนสี
อืม
เอาเหรอ
Yes
ทุกวันนี้ยังเดินหลงแมปอยู่เลยสรุปไม่ต้องไปทะลุทางไหนวะ
นี่
เดินไปเจอทางตันเนี่ย
เลิกเป็นแล้วคนอินเดียเป็นหุ่นยนต์แครงแครงดีกว่าจะไม่เห็นหนูอยู่กับทีมนะคะเพราะว่าจะไปดักเขาอยู่หน้าบ้านหนูจะไปดักเซิงเขา
ไอเนี่ย เป็นนินจา
เป็น assassin สาว I want to be ninja I want to be ninja
มา อยู่ทั้งข้างบนเลย โอ้โหพระเจ้าช่วย
I want to be ninja I want to be ninja I got to ช่อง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  to China Town I want to be ninja แตกสาม
เฮ้ยตึงเกิน
I want to be ninja ดักหน้าบ้านต่อ
<laughs> นินจา
เงี้ย
โอ๊ย
โอ้โห
ยิงไม่ทัน
กดสองแมปนะคะ
แคซีดีอยู่ข้างล่างนะแคซีดีอยู่ข้างล่าง
กี่ดอกวะนะ สองดอกเท่านั้น สองนัดจูโน่ล่วง
I want to be ninja ไปแล้ว บ๊ายบายว้าย
นินจาสาว
เร
ฟาร่า
อุ้ยฟารุงฟาร่าชอบเลยแบบนี้มาบินสู้ฉันเหรออีแก โดนเยสตูด
อุ้ย
เลือดโรค่ะไม่เป็นไรหาเก็บเลือดด้วยตัวเองได้ หนักกินหน้าบ้านต่อ วิ อุลละกะจัง Is that you อ้าวแตก เอ้ยฉันโดนขัดขวาง
แหว
หายนะแน่หายนะมาแน่ ไม่เป็นไรเดี๋ยวไปแทงให้เองเชื่อมั่นในตัวฉัน เดี๋ยวไปแทงให้เองเดี๋ยวไปแทงให้เอง
<laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยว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 
นี่ I want to be ninja I want to be อ้าวแตก
โอ๊ย
จีแองเจลิน่าจีโร่ค่ะ จี เออเออ เออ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  จี เอาล่ะสถานการณ์กลับสู่ปกติขออนุญาตไปเป็นนินจาต่อนะคะ ห้ามทำให้ศัตรูรู้เด็ดขาดว่าฉันอยู่ตรงนี้ฉันจะแนบเนียนฉันจะเป็นนินจา เห็นไหมไม่มีใครรู้หรอก
เป็นนินจาที่แท้จริง
จืดวาย
ฮ่า
เออ surrender to my will
โอ้ไปทางไหนวะเนี่ย
มีคนหลงทางค่ะ มีคนหลงทางค่ะพี่จ๋าแมปมันแค่เปลี่ยนสีพี่ แมปมันเปลี่ยนสีเฉยๆมันไม่ได้สร้างทางใหม่ค่ะพี่
จะหลงทางอะ
พี่จ๋า มาแล้วมาแล้ว
มาเลยมาเลย
โอ้โอ้ร้อนร้อนแบบพูดสิฮอตเฮลมีเฮลมีแบบพูดสิแบบพูดสิโอ้ย
ไม่มีสลิป
จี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 แองเจลิน่าจีโร่ค่ะ ขออนุญาต ไปเป็นนินจาอีกรอบหนึ่ง โอ้รอบนี้มันเอาไมล่ามากันด้วยเลยเว้ย ฉันเจอนินจาตัวจริงโอ้ my god เนียนเนียนเนียน ตายตาเกจินี่แน่
อุ้ย
เงียน
แอดข้างหลัง แอดข้างหลัง
ไหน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 
ไหนข้างหลัง
ฆ่าให้ฆ่าให้ฆ่าแล้วตายแล้วเรียบร้อย
อีป้า อีป้าปากแดงมันยิงหลัง
โอ้ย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 เจ็บนมเจ็บนมนมเจ็บ โยนโยนเม็ดไข่มุกไม่โดนโอ้ย
โอ้ย
มาจากไหนคะ
ว้ายว้าย โอ้ยแทงหนูก็ไม่เข้าไปเนาะลูก โอ้แย่แล้วหลังโดนแน่เลย
โอ้โห โอ้โห โอ้โห
ตายซะ
โอ
โอ้
้
โอ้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 
แทงเสี่ยวเกิน
โอ้เจ็บนม โอ้เจ็บนม
แทงเสี่ยวเกิน
แทงดิบแทงดิบ แทงดิบโอ้จริงๆมันดิบทั้งทีมเลยด้วยว่ะเพิ่งเห็นเพิ่งเห็นฝั่งตรงข้ามมีแต่ผู้เล่นพรสวรรค์ทั้งนั้นเลยพี่จ๋า อุลละกะจัง โอ้ยแมงวับหนีกูแม่เย็ดโอ้ย
โอ้โหแล้วทำอะไรได้บ้างเนี่ย
ทำใจค่ะพี่
โคตรน่ากลัวเลยอ่ะ
บ๊อบตีซัมตู
อุ้ยกดผิด โง่จริงๆเลยกูอะไรวะเนี่ย
เออ working cellulite factor ขีด สิ้นแล้วตำสิ้นแล้วดีจาสาว
คิดแล้ว
ได้แค่นี้
เออ
ก็ไม่แปลกหรอกดูดีพีเอสอีกคนนึงโอ้โห
ทีมตรงข้ามแล้วมัน
แต่ไม่เป็นไรค่ะ หนูชอบเล่นคนเดียว หนูเล่นคนเดียวเท่านั้นค่ะ ไม่มีเพื่อน
<laughs> หนู
หนูชอบเล่นคนเดียว
หนูมีเป้าไว้ทำไม
<laughs> หนูชอบเล่นคนเดียวเท่านั้นค่ะ วิสกิตโรเยลนี่แหละ ถูกต้องด่านแห่งนินจา เตรียมตัวโดยบินข้ามหลังคาได้เลย โอ้โหโหวตกันแปดคนเลิศเลยล่ะ นี่
เอกฉันท์เกิน
กระฉันมาก ต้องถูกต้องถูกต้อง
แล้วไอ้ด่านนี้มันคือด่านอะไรวะเนี่ย
ด่าน ด่านที่มีสะพาน มีเอ่อ
มีทางขึ้นสูงสูง
อธิบายไปก็ไม่เข้าใจหรอก เดี๋ยว เดี๋ยวเข้าไปเจอเดี๋ยวก็รู้เอง <laughs>
<laughs>
นี่ เตรียมตัวเป็นนินจา วิฉันจะไปไปเป็นนินจาสีชมพูดีกว่า อุบาทมาก นี่ เลิศเลยล่ะ
skin อะไรวะเนี่ย
<coughs> ตัวชมพูหน้าฟ้าเลยล่ะ นี
ความสวย่งามคืออะไร
ความสวยงามเป็น เป็นศูนย์
เป็นศูนย์
<coughs> เลิศเลิศเลิศ
สวยมากเลยนะ
สวยมากเลยนะ
สีเข้ากันเวอร์
จริง ชมพูพริ้ง อันนี้ก็ชมพูปะเนี่ย หรือ หรือเพราะแสงไฟมันทำให้ดูชมพูวะ หรือนี่ก็ชมพู
เข้าห้องนี้แสงขาว
ไม่รู้
เอ้ย ชมพู รักชมพูไปด้วยกัน
เอ้ย แก๊งชมพ
Powerpuff Girl โอ้ย
ู
ใครอะ ลูซิโอ ลูซิโอ มา มาทำไม มันมีป้อมปืน
มันจะมา
เดี๋ยวต้องพังป้อมปืนก่อน ป้อมปืนสิ้นแล้ว ป้อมปืนเสียชีวิต
อีก
ลูซิโอ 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 ฆ่ามัน ฆ่ามัน จีแองเจลิน่าจีโร่ค่ะ คิริโกะ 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 จิว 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 จิว
มีป้อมข้างใน
จิว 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 จิว
ป้อมกับท็อปยอน
ฆ่าแทง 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 ทับย้อน มึงแตก I want to be ninja ไปแล้ว
สวยเรียบร้อย
ไปดักหน้าบ้านแล้ว ลาก่อนทุกคน วู้
เรียบร้อย
เดินตามเลย
<laughs> เกมมีความสุขมากเลย
แทงเดินตามเลยครับ
แงน แง
<sighs>
น
คัดจมูก
แง น กูเป็นนินจาลาก่อนขออนุญาตดักแดกหน้าบ้านนะคะ
จะมาแล้วค่ะ ไปละค่ะ
อย่าตามฉันมาไอ้มันจะโป๊ะ นี่นะนี่แน่จูโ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 น่ เฮ้ยทำแบบนี้ได้เหรอจูโน่มาบินเล่นแบบนี้ได้เหรอคะ
มันผิวเกินไปปะ
ทำแบบนี้ได้เหรอคะ
มันผิวเกินไปปะ
โอ้อีเคยอน
จัดการมาเลยนินจาสาว
เอ้ยเลื่อนโลละค่ะเลื่อนโลละค่ะเลื่อนโลละค่ะ
เดี๋ยว reload อยู่
อือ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 อื
อ่ะ
อ
อ่ะ
นี่
โอ้เกนจิสะท้อนเวอร์โอ้
สองนินจามันทำงานร่วมกันเวอร์ นี่นี่อืม
เปิดสติให้ใคร
อืมอืมฆ่ามันฆ่าลิงฆ่าลิงฆ่าลิง
ฆ่ามัน โอ้ยไม่ทัน
เจอแน่ก๊อปร่างทุบทุบทุบหี ทุบเจอกูทุบหีแน่
ไม่ไหวไม่ไหว
ทุบ ทุบทุบทุบหีชาร์จ จื้อ จื้อ
ตึงมาก
ทุบทุบทุบหีบรบรบรถอยถอยจี้จี้โอ้ยแตก อึบอึบอึบ บินมาแล้วค่ะบินไปหาผัวขออนุญาตติดติดบินไปหาผัวผัวขา ยิงยิงเดอะดราก้อนบีขับมีระวังระเบิดระวังระเบิด ไปแล้วไปแล้วเกจิกูไปแล้วไปด้วยเกจิไปด้วย ไปด้วย
หมาเลย
ไปด้วยกันไปด้วยกันแอนเจลิน่าจีโล
มันเกิน
ก็เข้ามาเลยสองตัว
ขออนุญาตขึ้นมาดักหน้าบ้านนะคะ
ได้เลยจ้า
ก็คือไม่ได้ เปิร์กไม่มาอันติก็ไม่มา ขอบคุณ
ตัวไปแล้วตัวไปแล้วไปหรือยัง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  อยู่อะไรตรงนี้คะน้องแองเจลิน่าจีโล อืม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 ค่าสองตัวอืมอืมโอ้ย อยากมีส่วนร่วม
นั่น
เกนจิตึงเกิน
โดนริงโดนริง
เกนจิเกินไปมาก
เกนจิตึงเกินแล้วไม่มีใครแตะรถเลยพี่จ๋า
จับจีบจ้วงแทง จับจีบจ้วงแทง
ลิงลิงฆ่าลิงฆ่าลิง ลิงขิงของลิงคิงของฆ่าพระฆ่าพระฆ่าพระกูบาปแน่กูบาปแน่คิริโกะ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 ต่อยหีกุชชีต่อยกุชชี
ลิง ต่อยมันต่อยมันอ้าว
เออโซเจินโซเจินโซเจินโดนจีโดนจี จิ้ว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 
ลิงมา
แย่แล้วลิงมาลิงมา
โอ้ย ตายแล้ว
โดนแน่โดนแน่กูเป็นลิงแล้วอู้อู้อะอะอะอู้อู้อู้อะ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 
เออเออเออ
อู้อู้อู้อะอะอะ
อู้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 
นี่ เลิศ
ต่อยมันต่อยมันอ้า
ต่อยกุชชี